สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ขอถามหน่อยครับ เงินชดเชยมาจากไหน เป็นคำถามที่ถามมาใต้คลิปที่มีชื่อปกว่า เกษียณอายุเกิน หกสิบ ได้เงินชดเชยไหม เงินชดเชยในคลิปนั้นครับ หมายความถึงเงินชดเชยการเลิกจ้าง ถ้าถามว่าเงินชดเชยการเลิกจ้างมาจากไหน คำตอบคือมาจากนายจ้างครับ มาจากนายจ้างเป็นการส่วนตัวของนายจ้างครับ ไม่เกี่ยวกับประกันสังคม ไม่เกี่ยวกับการอุดหนุนใดๆทางภาครัฐ ไม่เกี่ยวกับเงินที่นายจ้างร่วมสมทบเข้าไปสู่กองทุนประกันสังคม ที่เป็นสัดส่วนร้อยละห้าเท่ากันกับเรา อันนั้นไม่เกี่ยวคนละเรื่องครับ เป็นเงินที่นายจ้างต้องจ่ายต่างหากครับ ภายใต้พรบคุ้มครองแรงงาน จ่ายเมื่อไหร่ จ่ายเมื่อเลิกจ้างโดยที่ลูกจ้างไม่มีความผิดอย่างเช่น นายจ้างดำเนินธุรกิจไม่ไหว หรือเรียกว่าเจ๊งนั่นเอง จำเป็นต้องปิดกิจการ และปิดกิจการเนี่ยก็ต้องเลิกจ้างลูกจ้าง ก็ต้องจ่ายเงินชดเชยการเลิกจ้างครับ หรือเป็นกรณีที่ลูกจ้างเกษียณ จะเกษียณตามเกณฑ์ที่นายจ้างกำหนดเอาไว้ หรืออายุ หกสิบ ขึ้นไปขอเกษียณก็ตาม เมื่อเกิดการเกษียณขึ้นนายจ้างต้องจ่ายเงินชดเชยครับ เป็นเงินที่มาจากนายจ้างครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ